แมวเหมียว แมวเหมียวเด็กวัดทั้งหลาย วันนี้รอหลวงปู่นั่งรอกันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> รู้หน้าที่กันดีครับ รอหลวงปู่อยู่ตรงนี้ รอหลวงปู่พาน้องเล็กมาเล่นด้วย พาน้องเล็กมาเล่นด้วยใช่ไหม พาน้องเล็กมาเล่นด้วยอ่าเล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกัน อันนี้สมาชิกใหม่เจอสมาชิกใหม่ที่ เข้ามาเมื่อสองสามวันปีเป็นเหมียวใหญ่ เหมียวใหญ่ลายสีลายนุลายสีลายอ่อน กำลังเล่นกับเพื่อนๆเล่นไหมไม่เล่นเนาะทักทายกันอยู่ ครับก็มา นั่งรอรับหลวงปู่กันตรงนี้ครับ นั่งกันแบบสบายใจเลย นั่งแบบสบายใจเลย ทองเล็กทองเล็ก ทองเล็กมาแล้ว ทองเล็กมารับหลวงปู่กัน ครับ ครับหลวงปู่เข้ามาแล้วครับหลวงปู่เข้ามาแล้วเร็ว เข้ามาในวัดก่อนหลวงปู่มีเรื่องจะ บอกกล่าว <laughs> มีเรื่องจะบอกกล่าวครับ มาเร็วมาเร็วเร็ว ไม่อยากมาเหรอ ไม่มาหลวงปู่ไปแล้วนะ มาแล้วเดี๋ยวปู่จะได้เตรียมอาหารให้แล้วก็จะได้มีภารกิจต้องไปครับ หลวงปู่เข้ามาข้างในแล้วครับ มีใครมาแล้วมีอะไร อุ้ย ไก่เจ็บเจ็บ มีใครจะ คุยอะไรไหม ไม่คุยหลวงปู่จะบอกว่า เดี๋ยววันนี้หลวงปู่มีภารกิจไปข้างนอกครับ ไปร่วมงาน บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เป็นเจ้าภาพร่วมกับ คณะสงฆ์อำเภอแจ้ห่ม สวดอภิธรรม ศพหลวงปู่จันทร์กตปุญโญ เป็นเจ้าภาพ ในแต่ละวันก็จะมีคณะเจ้าภาพ หลากหลายเจ้าภาพหลากหลาย สถานที่สถานคณะไปร่วมกัน วันนี้หลวงปู่ก็จะไปร่วมกับคณะสงฆ์ อำเภอแจ้ห่ม ก็นำภาพน้องๆเหมียว เฝ้ารอหลวงปู่ อยู่ตรงนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน และ บอกกล่าวน้องๆเหมียวด้วยว่าอยู่วัดกันนะ ดูแลกันดีๆด้วยความรักความสามัคคี รวมทั้งน้องๆไก่ น้องๆไก่อยู่ตรงนี้อีกเยอะแยะเลยครับ น้องๆไก่อยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย ครับก็ ดูบรรยากาศ หลายๆบรรยากาศหลายๆ สถานที่ ในแต่ละคลิปก็มี หลากหลายหลากหลายเรื่องหลากหลาย เหตุการณ์ให้ดูได้ชมกัน ก็ เป็นโอกาสดีเนาะที่หลวงปู่ได้ ทำคลิปต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันนะ เพราะว่าการเผยแพร่ ประเพณีต่างๆในแต่ละที่แต่ละจังหวัดแต่ละ ภูมิภาคก็ มีแตกต่างกันไป ของหลวงปู่ก็จะมีน้อง ชีวิตน้องเหมียว ที่เห็นทุกวันทุกวันในคลิป วัดโป่งชัย แล้วก็มีกิจกรรม มี กิจการกิจของสงฆ์ที่ออกไปข้างนอกบ้าง ก็ได้ดูได้เห็นกันนะครับ ให้ดูหลากหลาย หลากหลาย สถานการณ์ ดูไปเพื่อประดับความรู้เนาะ และเพื่อชีวิตน้องๆเหมียว ถ้าดูมาก การดูมากคลิปโฆษณาเข้ามา น้องๆเหมียวก็จะมี รายได้จากการ ทาง YouTube เขาจะแบ่งสรรปันส่วน เป็นค่าอาหารให้กับน้องๆเหมียว จะต้องดูให้ได้ตามเกณฑ์ตามเป้า ตอนนี้คลิปหลวงปู่บางคลิปก็ ดูทะลุ บางคลิปก็ยังไม่ถึงนะ บางคลิปก็ยังไม่ถึงบางคลิปก็ยังดูน้อยอยู่ครับก็ฝาก ช่วยดูฝาก ติดตามแชร์ให้เพื่อนๆให้ คนรู้จักติดตามด้วย การดูการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆ ก็จะช่วยให้น้องเหมียวได้ มีอาหารการกินมีชีวิต ที่อยู่ ได้ ตาม อายุสังขาร เพราะว่าต้องใช้มีค่าใช้จ่ายในการ เป็นอยู่ในการอยู่การกินการอยู่การ รักษาโรคนะครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ อ่าเดินมาทางนี้มาเจอสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่สีน้ำตาล สีน้ำตาลเทาหางยาว สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเด็กชายผมเด็กชายนะครับ ออกมาเดินเล่นกับเพื่อนๆได้แล้ว เดินเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วครับ ครับก็ขอฝากไว้ที่นี้นะพบกันใหม่โชคดีมีสุข สาธุ